ก็ขอสวัสดีเด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับครูฝนอีกแล้วในชั่วโมงเรียนนะคะออนไลน์วิชาภาษาไทยเนาะในระดับชั้นประถมศึกษาวันที่4ป.4 นะวันนี้ตรงกับนะคะวันที่ 28 กันยายน 2564 นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่เนื้อหาของบทเรียนกันเลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะบทเรียนออนไลน์ของเราเราจะพูดถึงเรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ โอเครอสักครู่หนึ่งนะคะมันกำลังดาวน์โหลดอยู่ บทเรียนออนไลน์ของเรานะคะที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะของนะคะ ข้อความนะคะที่มีลักษณะข้อความที่เป็นยืดยาวหน่อยเนาะแต่ว่ายังไม่ใช่ลักษณะของประโยคนะคะวันนี้เราจะพูดถึงลักษณะรูปแบบนะคะของวลีหรือกลุ่มคำ เด็กๆเข้าใจความหมายของคำว่าวลีหรือกลุ่มคำไหม วลีหรือกลุ่มคำคืออะไรลูกใครทราบบ้าง วลีหรือกลุ่มคำคืออะไรคะใครตอบคุณครูได้บ้างเด็กๆเห็นสไลด์ที่คุณครู share screen ไหม เห็นไหมคะ
เห็นครับ
ถ้าเห็นตอบด้วยนะคะเสียงดังๆนะคะพวกเธอ
เห็นค่ะ
เห็นค่ะ
ตื่นกันหรือยังนี่ เปิดไมค์ด้วยนะเพราะว่าเราอยู่กันคนละที่นะคะโอเคเห็นเนาะโอเควันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของวลีหรือกลุ่มคำนะคะวลีหรือกลุ่มคำคืออะไรนะคะเดี๋ยวเราไปดูความหมายกันเลยนะคะโดยปกติในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่
ค่ะ
1-3 เนาะเราก็จะคุ้นเคยกันดีเกี่ยวกับลักษณะของโครงสร้างของการสร้างคำใช่ไหมคะว่าคำแต่ละคำนะคะมีโครงสร้างลักษณะของการสร้างคำที่แตกต่างกันออกไปบางประเภทนะคะก็จะมีองค์ประกอบนะคะ2ส่วนประกอบไปด้วยพยัญชนะต้นนะคะแล้วก็สระนะคะบางคำก็จะประกอบไปด้วยพยัญชนะต้นสระและวรรณยุกต์บางประเภทนะคะก็จะมี4ส่วนเลยนะคะก็จะมีพยัญชนะสระวรรณยุกต์แล้วก็มีตัวสะกดด้วยนะทีนี้อันนั้นเขาเรียกว่าคำนะทีนี้นะคะวันนี้เราจะพูดถึงวลีหรือกลุ่มคำวลีหรือกลุ่มคำคืออะไรนะคะวลีหรือกลุ่มคำจะเป็นหน่วยที่มีขนาดใหญ่และกว้างมากกว่าลักษณะของคำนะคะดังนั้นเราเห็นได้ว่าวลีหรือกลุ่มคำนั้นนะคะจะเป็นลักษณะของการนำกลุ่มอะไรคะกลุ่มของข้อความนะคะหรือคำหลายๆคำนะคะเอามารวมกันนะคะให้เป็นข้อความขนาดใหญ่ขึ้นนะคะแต่ยังเป็นข้อความที่ยังไม่สมบูรณ์นะคะเดี๋ยวเราไปดูความหมายของคำว่ากลุ่มคำหรือวลีกันก่อนนะคะวลีหรือกลุ่มคำคืออะไรนะคะตามนิยามคำจำกัดความของความหมายของคำว่าวลีหรือกลุ่มคำก็คือการนำคำหลายๆคำค่ะเอามารวมกันให้เป็นข้อความขนาดใหญ่นะแต่ยังเป็นข้อความที่ยังไม่สมบูรณ์นักนะคะเราเรียกว่าวลีหรือกลุ่มคำนะคะทีนี้เราจะไปดูในส่วนของวลีหรือกลุ่มคำนะคะ หน้าที่ของเขานะคะว่าวลีและกลุ่มคำนั้นนะคะมีหน้าที่อะไรบ้างนะคะโอเคมีลักษณะ3ลักษณะดังต่อไปนี้นะคะ1ลักษณะที่1วลีหรือกลุ่มคำจะทำหน้าที่เป็นประธานในประโยคโดยวลีหรือกลุ่มคำนี้นะคะจะทำหน้าที่เป็นประธานในประโยคเด็กๆทราบความหมายของคำว่าประธานไหมคะ ทราบความหมายของคำว่าประธานไหมลูกประธานตรงนี้คืออะไรเอ่ยใครทราบบ้าง ประธานคืออะไรคะ ประธานคือ อะไรลูกประธานคือส่วนที่วางไว้ด้านหน้าของประโยคนะคะเราเรียกว่าประธานเนาะสองนะคะในส่วนของกลุ่มคำหรือกลุ่มวลีนะคะจะทำหน้าที่เป็นกรรมในประโยคนะคะสามวลีหรือกลุ่มคำจะทำหน้าที่เป็นส่วนขยายนะในประโยคนะคะประธานคือส่วนที่วางไว้ด้านหน้าของประโยคกรรมก็คือส่วนที่วางไว้ด้านหลังของประโยคนะคะแล้วก็ส่วนขยายก็จะเป็นส่วนที่วางไว้ด้านหลังของประโยคนะคะทีนี้อันนี้คือหน้าที่ของลักษณะของกลุ่มคำหรือวลีเมื่อเราเอากลุ่มคำหรือวลีไปสร้างเป็นลักษณะของประโยควลีจะทำหน้าที่ในลักษณะที่แตกต่างกันนะคะโอเคทีนี้เราไปดูกันต่อนะคะเมื่อเราทราบหน้าที่ไปแล้วเราจะไปดูตัวอย่างของวลีหรือกลุ่มคำกันบ้างนะคะว่าลักษณะของกลุ่มคำหรือกลุ่มวลีนั้นนะคะมีลักษณะอย่างไรบ้างอันนี้เป็นตัวอย่างบางส่วนบางตอนที่คุณครูนำมาให้ดูนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยนะคะข้อ1อาหารจานเดียวนะคะกลุ่มวลีที่ว่าอาหารจานเดียวจะเป็นลักษณะของการนำคำหลายๆคำเอามารวมกันให้เป็นข้อความขนาดใหญ่ขึ้นแต่ยังเป็นข้อความที่ยังไม่สมบูรณ์เราจึงเรียกคำเหล่านี้ว่ากลุ่มคำหรือกลุ่มวลีนั่นเองนะคะข้อ2ตะกร้าใบใหญ่ ตรงนี้ก็ยังไม่ใช่ประโยคนะเป็นลักษณะของกลุ่มคำนะคะเอามารวมกันข้อ3กระเป๋าใบนั้นข้อ3อาหารกลางวันนะคะอันนี้ก็เป็นลักษณะตัวอย่างของบางส่วนบางตอนที่เป็นวลีหรือกลุ่มคำนะคะ โอเคค่ะทีนี้เราไปดูตัวอย่างนะคะการสร้างประโยคนะคะที่ใช้ลักษณะของกลุ่มคำหรือกลุ่มวลีเอามาสร้างเป็นประโยคให้สมบูรณ์ได้เราจะเห็นได้ว่าโครงสร้างของประโยคนั้นนะคะถ้าเป็นลักษณะของโครงสร้างของประโยคที่มีความสมบูรณ์อย่างน้อยจะต้องประกอบไปด้วยกี่องค์ประกอบคะนักเรียนใครทราบบ้าง ใครจะตอบคุณครูได้บ้างอย่างน้อยโครงสร้างของประโยคจะต้องมีทั้งหมดกี่ส่วนคะลูก ใครจะตอบคุณครูได้บ้าง
สองครับ
เก่งมากสองส่วนส่วนที่หนึ่งคืออะไรลูกต้องประกอบไปด้วยอะไรคะถ้าเป็นประโยค
ประธานครับ
หนึ่งจะต้องเป็นประธานค่ะสองประกอบไปด้วย อะไรคะประธานแล้วก็ต้องมีอะไร
กริยาครับ
กริยา
มีคำกริยาใช่ไหมอย่างน้อยๆนะคะโครงสร้างของประโยคที่สมบูรณ์จะต้องมีอยู่2องค์ประกอบด้วยกันนะคะ1ก็คือประกอบไปด้วยประธานนะคะ2ประกอบไปด้วยคำกริยานั่นเองนะคะนี่คือลักษณะของประโยคนะคะที่มันเป็นลักษณะของโครงสร้างของประโยคเนาะแต่นอกเหนือจากนี้นะคะเราก็จะมีในระดับชั้นป .4 ถึงป .6 ก็จะมีโครงสร้างที่ซับซ้อนมากกว่าในระดับชั้นป.ต้นก็จะมีโครงสร้างในส่วนของอะไรคะ1มีประธาน2มีกริยา3มีกรรมและ4จะมีอะไรเข้ามาเพิ่มอีก ส่วนที่เติมเต็มในประโยคเราเรียกว่าส่วนขยายนะคะก็จะมีส่วนขยายเพิ่มเข้ามาเนาะโอเค เรามาดูตัวอย่างนะคะ การนำกลุ่มคำหรือกลุ่มวลีเนาะเอามาสร้างเป็นประโยคให้ได้สมบูรณ์นะ อันนี้คือกลุ่มวลีที่บอกว่าอาหารจานเดียวนะคะ เราเอามาแต่งเป็นประโยคก็จะได้ว่า ฉันชอบทานอาหารจานเดียวเห็นไหมคะคำว่าอาหารจานเดียวตรงนี้กลุ่มนี้นะคะ กลุ่มวลีนี้ทำหน้าที่เป็นอะไรในประโยคคะนักเรียน อาหารจานเดียวในประโยคนี้ทำหน้าที่เป็นอะไรในประโยคคะวลีเนี้ย เป็นอะไร สังเกตดูจากรูปแบบสิ ทำหน้าที่เป็นอะไรประโยคหนึ่งทำหน้าที่เป็นประธานสองทำหน้าที่เป็นกริยาทำหน้าที่เป็นกรรม และสามทำหน้าที่เป็นส่วนขยาย กลุ่มคำอาหารจานเดียวตรงนี้ทำหน้าที่เป็นอะไรในประโยคเอ่ยใครจะตอบคุณครูได้บ้าง ทำหน้าที่เป็นอะไรคะลูก ถ้าวางไว้ด้านหลังทำหน้าที่เป็นอะไร เป็นอะไรคะ
กรรมครับ
เป็นอะไรคะเป็นกรรมในประโยคเธอต้องสังเกตดูนะคะ
กรรมค่ะ
ถ้ามันวางไว้ด้านหลังแบบนี้ก็แสดงว่าทำหน้าที่เป็นกรรมในประโยคนะสองแม่เก็บมะม่วงใส่ตะกร้าใบใหญ่นะคะ กลุ่มวลีที่บอกว่าตะกร้าใบใหญ่ตรงนี้นะคะ จะเป็นลักษณะของวลีเมื่อเอามาสร้างเป็นประโยคจะได้ว่าแม่เก็บมะม่วงใส่ตะกร้าใบใหญ่ทำหน้าที่เป็นอะไรในประโยคเหมือนกัน เป็นอะไรคะ ถ้าวางไว้ข้างหลังเป็นกรรมในประโยคนะคะ ข้อ3กระเป๋าใบนั้นมีราคาแพงมากนะคะ คำว่ากระเป๋าใบนั้นนะคะ จะเป็นลักษณะของกลุ่มรามคำหรือกลุ่มวลีนะคะ ตรงนี้ทำหน้าที่อะไรในประโยคคะลูกกระเป๋าใบนั้น ทำหน้าที่เป็นอะไรคะ ทำหน้าที่เป็น
ประธานครับ
ประธาน เพราะกระเป๋าใบนั้น กลุ่มข้อความนี้วางไว้ตรงไหนของประโยคเอ่ย
หน้าประโยคครับ
ประโยค
เองนะคะ ต่อไปข้อ4ฉันทานอาหารกลางวันกับเพื่อนๆคำว่าอาหารกลางวันตรงนี้ทำหน้าที่เป็นอะไรเอ่ย ทำหน้าที่เป็นอะไรคะลูกนี่อาหารกลางวันทำหน้าที่เป็นอะไร
ส่วนขยาย
เป็นกรรมในประโยคนะคะ เพราะวางไว้ด้านหลังเนาะฉันเป็นประธานทานเป็นกริยาอาหารกลางวันเป็นกรรมกับเพื่อนๆเป็นส่วนขยายกรรม กระเป๋าใบนั้นเป็นประธานมีตรงนี้นะคะมีราคานะคะ ตรงนี้นะคะมีราคาตรงนี้มันเป็นลักษณะของส่วนขยายซึ่งกันและกันนะนะคะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนอะไรคะเป็นคำกริยานะคะ ราคาแพงนี้ก็เป็นส่วนขยายเนาะ แม่เก็บมะม่วง แม่เป็นประธาน เก็บเป็นกริยามะม่วงเป็นอะไรคะมะม่วงเป็นกรรม อันนี้ก็เป็นลักษณะของอะไรคะ เป็นลักษณะของส่วนขยายนะคะ ก็ขยายมาอีกทีหนึ่งตรงนี้นะคะฉันชอบทานอาหารจานเดียวก็ประธานกริยาแล้วก็กรรมค่ะ ตรงนี้ก็แตกต่างออกไปตามโครงสร้างของรูปแบบของประโยคที่แตกต่างกันนะคะ แต่ละโครงสร้างก็จะไม่เหมือนกันเนาะโอเคนะคะ เธอก็มาดูนะคะ หน้าที่ของวลีในประโยคมีหน้าที่อะไรบ้าง เมื่อสักครู่นี้อาหารจานเดียวเห็นไหมคะ จะทำหน้าที่เป็นกรรมในประโยคตะกร้าใบใหญ่ทำหน้าที่เป็นกรรมนะคะประกาศเป๋าใบนั้นก็เป็นประธาน อาหารกลางวันก็จะเป็นกรรมในประโยคนะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะของโครงสร้างของการนำวลีหรือ กลุ่มคำเอามาสร้างเป็นลักษณะของประโยคที่สมบูรณ์และก็บอกว่าแต่ละโครงสร้างของวลีหรือกลุ่มคำนั้นนะคะมันทำหน้าที่อะไรในประโยคนะคะ ดังนั้นเราก็จะสรุปบทเรียนนี้ได้ว่านะคะวลีนะคะหมายถึงลักษณะของอะไรคะวลีหมายถึงลักษณะของการนำคำหลายๆคำนะคะเอามารวมกันให้เป็นข้อความขนาดใหญ่ขึ้นแต่ยังเป็นข้อความที่ยังไม่สมบูรณ์แต่วลีนั้นสามารถที่จะสร้างเป็นลักษณะของประโยคที่สมบูรณ์ได้นะคะ วลีหรือประโยคอะไรเนี่ยครูคิดผิดนะเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราสามารถที่จะมาอะไรคะมาวิเคราะห์นะคะเกี่ยวกับลักษณะของโครงสร้างของกลุ่มคำหรือกลุ่มวลีได้โดยสามารถที่จะเอาไปสร้างเป็นลักษณะของประโยคที่สมบูรณ์ได้นะคะซึ่งลักษณะของหน้าที่ของวลีนะคะหรือกลุ่มคำนั้นนะคะสามารถทำได้หลายลักษณะหลายหน้าที่ด้วยกันนะคะถ้าวางไว้ด้านหน้าก็จะทำหน้าที่เป็นอะไรคะ เป็นประธานในประโยคถ้าวางไว้ส่วนหลังก็จะทำหน้าที่เป็นกรรมในประโยคนะคะถ้าวางไว้นะคะได้ทั่วไปนะก็เช่นด้านหลังประธานด้านหลังกริยาหรือด้านหลังของกรรมก็จะทำหน้าที่เป็นส่วนขยายเป็นต้นอันนี้ก็คือลักษณะของโครงสร้างนะคะของลักษณะของการสร้างกลุ่มคำหรือวลีให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ได้นะคะเราก็สามารถที่จะพัฒนานะคะในเรื่องของการแต่งกลุ่มคำหรือกลุ่มวลีให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ได้ค่ะนักเรียนเนาะโอเคค่ะกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะคุณครูจะให้เด็กๆทำใบงานนะจะให้ทำใบงานใครทำเสร็จแล้วก็สามารถอัพลงในกลุ่มส่งงานนะคะในรายวิชาภาษาไทยได้เลยนะคะวันนี้ก็คือจะให้ทำใบงานเรื่องวลีหรือกลุ่มคำนะคะ เมาส์คุณครูค้างแล้ว วลีหรือกลุ่มคำ โดยนะคะให้นักเรียนแต่งประโยคจากวลีหรือกลุ่มคำหนดวลีหรือกลุ่มคำขึ้นมาด้วยตนเองก่อนอันนี้เป็นการฝึกทักษะกระบวนการของการคิดนะคะตรงนี้นะคะ ทีนี้นะคะครูก็เลยคิดว่าถ้านักเรียนสามารถที่จะ วิเคราะห์เกี่ยวกับวลีหรือกลุ่มคำได้ นักเรียนก็จะสามารถแต่งประโยคได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเคค่ะ สำหรับ <coughs> กิจกรรมบทเรียนออนไลน์ในวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ โอเค รู้สึกว่าคอมคุณครูจะค้างค่ะนักเรียน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะให้มันดาวน์โหลดก่อน โอเคเด็กๆเห็นที่คุณครู share screen ไหมคะ เด็กๆเห็นที่คุณครู share screen ไหมคะลูก
เห็นครับ
เห็นค่ะ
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 มันไม่โชว์ขึ้นเลยอะวิดีโอก็ไม่โชว์ น่าจะเป็นที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวคุณครูจะ share screen ให้หนูใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ